เรื่องของทิศทางการเมืองของพี่ตรงนี้ที่มีกระแสข่าวมา
มันพี่ว่ามันเป็นกระแสข่าวนะ
จน ครับ
พี่ก็เรื่องนี้มีคนคุยกันเยอะแต่ว่าพี่ก็ยังคิดว่ามันไม่ยังไม่ตัดสินใจอะไร มีข่าวแต่ว่าแต่ว่าไม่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 ได้ว่าพี่จงใจจะพูดหรือจงใจจะอะไรวันนี้ยังยังยังไม่มีข่าวเรื่องนี้ยังไม่ยังไม่
มีมี
วันนี้ผมเจอคนที่เป็น เอ่อเตรียมลงสจคนหนึ่ง
อืมอืม
เอ่อโดยบังเอิญ ผมถามแล้วเขาเมื่อก่อนเป็นสท เขาบอกเนี่ยก็เตรียมลงสจ แล้วผมถามแล้วอยู่ทีมนายกต้อยหรือเปล่าไม่ ไม่ได้อยู่ผมอยู่กับพี่นิพนธ์
แล้วแล้วแล้วมันมีกระแสหนึ่งก็คือว่าเอ่อทีมสจที่ว่าเขาจะลงสมัครสจเนี่ยคือเขาเขาเอาไปเปรียบเลยว่าว่าชนยูไนเต็ดชนกับเอกชัย
<laughs>
แล้วไม่มีฮะผมคิดว่าผมกับเอกชัยก็สนิทกัน
อ่าใช่เป็นคนช่วย
เอกชัยมันก็เอกชัยมันก็มันก็สนิทกับผมไม่มีฮะคือผมไม่อยากจะให้ให้ให้เป็นอย่างนั้นเอ่อแต่ว่าเรื่องในทางการเมืองเนี่ย ความเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนแต่ว่าถ้าเรื่องการเมืองบางครั้งมันก็แยกผมแยกออกผมกับคุณเนวินเนี่ยอยู่คนละพรรคแต่ว่าทำกิจกรรมด้วยกันได้ไม่เห็นแปลก
ครับ
วันนี้ผมไปเล่นทำฟุตบอลเนี่ยผมรู้จักนักการเมืองต่างพรรคมากขึ้น
ครับครับครับ
กับคุณสรหัสก็สนิทกันเดี๋ยวโทรคุยกันบ่อย
ครับครับครับ
กับคุณ แฮง ชัยนาทเนี่ย
ครับ
ผมก็คุยกันบ่อย
ครับ
แล้วแล้วแนวโน้มมันน่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่ามีคนพูดเยอะแต่ว่าผมเนี่ยเมื่อก่อนผมไม่ลงท้องถิ่นผมจะท้องถิ่นเยอะนะ
ครับ
ครับ
เป็นเรื่องปกตินะ
ครับ
ทำการเมืองระดับชาติมันต้องมีการเมืองท้องถิ่นเป็นฐานอยู่แล้ว
มีเอ่อ เป็นฐานเป็นพรรค
ครับ
เพราะฉะนั้นแม้ผมไม่ลงเองผมก็ทำมาตลอดนะ
พวก ครับครับ
แต่ว่าคนหนึ่งอาจจะคิดว่าวันนี้พอผมทำเนี่ยอาจจะไปคิดแวงมากผมก็คิดว่า เอาเป็นว่าเรื่องอนาคตเนี่ยผมพูดสั้นๆอย่างนี้
แต่ว่ายอมรับไหมครับว่ากระแสเรียกร้องแรงมาก
อ่ะมันมีมีแต่ว่าผมเนี่ยผมถืออยู่อย่างหนึ่งวันก่อนผมเป็นผู้แทนผมส่งคนลงสจผมก็ส่งมาหลายครั้งนะ
มาก ครับครับ
และ
ผมยอมรับว่าผมเป็นคนมีพวก
ครับ
มาก
ผมเป็นคนมีพวกเพราะฉะนั้นเมื่อพวกมาขอมาให้ช่วยผมก็ช่วย
ครับครับ
แล้วอย่างฤดูเลือกตั้งที่ว่าจะเกิดขึ้นประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยเอ่อทางพี่นิพนธ์เนี่ยจะส่งเอ่อมีคนมาให้พี่นิพนธ์
ลองลองดูฮะมีมาเยอะมากที่บ้านมีมาเยอะมากก็ก็คุยกันให้ฟังผมก็บอกว่าคือเราเนี่ยคนมาหาที่บ้านเนี่ยเราบอกเฮ้ยกูไม่ช่วยมึงไม่ใช่นิสัยผม
ครับ ครับครับ
อืมครับ
ช่วยมากช่วยน้อยมันก็แล้วแต่
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเมืองไม่ใช่เฉพาะที่นี่ฮะผมดูแลสามจังหวัดของพรรคด้วยเนี่ย
ครับ
ผมเดี๋ยวนี้ไปจัดอยู่นราธิวาสนู่น
ครับต้องช่วยดูแลทางนั้น
ต้องช่วยดูแลพวกปัตตานีผมช่วยพวกพวกดาราผมก็ต้องช่วยเพราะว่า
ครับ
คือคำว่าช่วยเนี่ยเราวันนี้เราทำงานพรรคการเมืองเนี่ยถ้าเราคิดจะเอาเฉพาะให้สบายส่วนตัวมันก็อยู่ได้
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าเราควรจะมีเครือข่าย
ครับครับ
การเมืองระดับผมเป็นรองเลขาธิการพรรคด้วยผมไม่มีเครือข่ายไม่มีมือไม้เนี่ย
ครับ
ผมจะทำงานการเมืองได้อย่างไร
ครับ
เพราะฉะนั้นการมีเครือข่ายก็คือว่าเวลาเพื่อนเขาเดือดร้อนเนี่ยเขามาพึ่งเนี่ยเราก็ต้องให้เขาได้พึ่งบ้างไม่ใช่ว่าเราไปพึ่งเขาอย่างเดียวเวลาเลือกตั้งเวลาเขามาหาเราเราบอกเออไม่ว่างมันไม่ใช่วิสัยผมแต่เพราะฉะนั้นเมื่อใครมาใครมาหาไม่ใช่เฉพาะวันนี้เมื่อก่อนก็บอกว่าลงสมัครสทผมก็ช่วยอ่ะ
ครับ
ใช้สมัครสจผมก็ช่วยมาตลอดอ่ะ
แล้วแล้วกระแสเรียกร้องมันมันมันเกิดขึ้นยังไงครับพี่
มันก็ผมก็เข้าใจว่าก็เข้าใจคงจะเข้าใจว่าผมผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็มาจากคนท้องถิ่น
ครับ
ผมมาจากสจนะชีวิตผมเนี่ย
ใช่ใช่
ผมเป็นสจผมเป็นสจไม่มีเงินเดือนด้วยนะผมเป็นสจสมัยคุณสมเกียรติมาคม
ครับครับ
เป็นสมัยจ่าหนึ่งเป็นสมัยครูลมและเป็นสจไม่มีเงินเดือนนะศาลตอนนั้น
ครับ
นะไม่มีเงินเดือนมีแต่เบี้ยประชุมครั้งละสองร้อย
ครับ
ปีหนึ่งผู้ว่าประชุมสี่ครั้งอ่ะสองครั้งได้เงินสี่ร้อยประชุมครั้งแรกอนุมัติงบประมาณประจำปีครั้งที่สองประชุมอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม
ครับ
เท่านี้ที่แกทำอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไปจากคนท้องถิ่นผมก็เข้าใจปัญหาของท้องถิ่น นะครับและผมก็มีพวกมีมีพวกมีเพื่อนมีน้องอยู่ในองค์กรท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบตเป็นเทศบาลเป็นสจ
ครับ
ผมมีพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เวลาไปไหนมาไหนมีคนพูดเรื่องนี้ไหมครับ โดยโดยส่วนตัว
คนก็มาพูดบ่อยขึ้นแต่ว่าก็บอกว่าเรื่องอนาคต ผมผมบอกว่าผมผมไม่ลงอะไรเนี่ยผมก็ช่วย
ครับ
ผมเป็นสสผมช่วยมาตลอดถ้าถ้าคุณก็มักจะได้เห็นว่ามีคนไปอ้างว่าทีมสสนิพนธ์ส่งทีมนู้นลงส่งทีมนี้ลง ผมก็ส่งทุกบ่อยอะเพราะผมถือหลักอย่างนี้ว่าทำการเมืองมันต้องมีเครือข่าย
ครับครับ
ถ้าคุณเล่นการเมืองแล้วคุณทำการเมืองคุณจะไปขอเพื่อนอย่างเดียวไปขอเวลาคุณลงคะแนนพอคุณลงคะแนนเสร็จคุณแอบหนีไม่ใช่นิสัยผม
ครับ
ผมเลยว่ามีคนไม่พอใจผมอยู่บ้างก็ต้องก็ต้องยอมรับในทางการเมืองบางทีมันอยู่ตรงกันข้าม
ครับ
แต่ว่าไม่ทะเลาะ ผมเนี่ยเวลาผมแยกออกว่าเรื่องการเมืองยืนคนละฝั่งกันได้แต่ว่าเรื่องพวกเรื่องเพื่อนเนี่ยคบกันก็ได้
ครับ
ไม่จำเป็นว่าอยู่คนละฝั่งทางการเมืองแล้วทะเลาะกัน
ครับ
อยากอยากจะอธิบายปรากฏการณ์อย่างนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผ่านโฟกัสหรือว่าผ่านสงขลาทีวีไงบ้าง กระแสเรียกร้องที่เราอยาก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 จะ
ผมคิดว่ามันมันไม่เชิงจะเรียกร้องอะนะฮะแต่ว่าเป็นเป็นถามว่ามีคนมาพูดไหมมีคนมาพูด คนอาจจะมองว่าเออ มีทำการเมืองมานาน
ครับ
เออเราอาจจะบอกเมื่อไหร่จะได้เป็นผู้บริหารในพรรคซึ่งผมไม่เคยติดใจเรื่องนี้
ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ตำแหน่งผมไม่เคยโวยวายในพรรคเลย
ครับ
รุ่นผมเนี่ยเวลาไม่ได้มักจะออกมาโวยวาย
ครับครับ
แล้วก็เขาก็ได้ดีไป
ครับ
แต่ผมไม่โวยวายเลย
ครับ
ผมถือว่าผมทำงานนี่มาถึงวันนี้มันมีแต่กำไรแล้วอ่ะ
ครับ
มันได้เกินกว่าอะไรมามากแล้วในทางการเมืองเนี่ย
ครับ
คนอื่นเปรียบเทียบกับผมเนี่ยคนในหกสิบกว่าล้านเราอยู่คนใน top top ข้างบนของประเทศแล้ว
ครับครับ
ถ้าไปคิดตำแหน่งว่าอยากได้นู้นอยากได้นี้มันไม่สิ้นสุด
ครับ
ความอยากได้ของคนมันไม่สิ้นสุดถ้าตัวเองคุมตัวเองไม่ได้ผมจึงบอกไม่เคยออกมาโวยวายผมอยู่ในพรรคผมไม่เคยโวยวาย
ครับ
ทั้งๆที่ถ้าคิวนี่ผมต้องได้ก่อนคนบางคนอีก
ครับครับ
แล้วถามว่าผมทำงานให้พรรคไหมผมทำงานให้พรรคมานานมาก
ครับ
เสียสละเนี่ยไม่ต้องพูดกันว่าเสียสละยังไงผมถ้าถึงเวลาเนี่ยผมจะแจ้งให้ฟังก็ได้ว่าเสียสละยังไงแต่ว่าเราไม่ต้อง
ครับ
แต่ไม่ได้ก็คือไม่ได้
ครับ
พรรคไม่ให้แล้วก็ไม่มีการขอสำหรับผม
ครับ
ไม่ได้ก็คือไม่ได้
ครับ
แล้วไม่โวยวายด้วย
ครับ
แต่ว่าคนอาจจะคิดอย่างนี้มึงว่าเอ๊ะไม่ไม่ไม่ได้แล้วก็ลงมาอยู่ท้องถิ่นดีกว่า
ครับ
แต่ผมคิดว่าไม่เป็นไรอ่ะจะทำไปชอบอะไรก็ทำไปนั้น
ครับ
ทำการเมืองทำมาตั้งแต่เด็กๆผม
ครับ
ผมมศสี่ผมเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในโรงเรียนแล้วอ่ะ
ครับครับ
เยาวชนก้าวหน้าโรงเรียนมหาวชิราวุธ
ครับ
เป็นหัวหน้าพรรคเยาวชนก้าวหน้า
ครับ
เรียนมศสี่มศห้าก็หกตุลาก็อาจจะเตลิดเปิดเปิงไปอยู่บนภูเขาเขาก็ได้เหมือนกันนะ
ครับ
ชีวิตนี้ผ่านมาเยอะแล้ว
ครับ
ครับ
ทีนี้ จุดเงื่อนไขของการตัดสินใจ ว่าจะเลือกท้องถิ่นหรือเดินหน้าระดับชาติต่อมัน มันจะมี
ให้เป็นเรื่องอนาคตนะยังไม่พูด
อย่างให้ถึงเวลา
ให้เป็นเรื่องอนาคต
ทีนี้ถ้าวิเคราะห์ว่าทำไมทุกคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองเครือข่ายหันมาทางนี้ มันพี่วิเคราะห์ว่าอย่างไงครับทำไมเขาต้องหันมาทางพี่
ไม่ไม่ผมผมคิดว่า การเมืองระดับชาติบางครั้งมันมีพรรค
ครับ
แต่พอการเมืองท้องถิ่นเนี่ยทุกคนบอกมันไม่มีพรรค
ครับ
คนก็เลยบอกเออมาช่วยถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ใช่ระดับพรรคแล้วไม่มีพรรคไม่มีอะไรสังกัดกันเออถ้านิพนธ์ลงกูช่วยอะไรทำนองนี้ข่าวอย่างนี้มากกว่าผมก็ว่าการเมืองข้างล่างมันมันมันไม่เข้มงวดเรื่องพรรค
ครับ
เรื่องท้องถิ่น
ครับแต่คนที่จะลงสจก็บอกว่า สังกัดพี่นิพนธ์
ก็ ก็ก็เป็นเรื่องผมไม่ปฏิเสธว่าคนไปที่บ้านผมเยอะ
ครับครับ
ก็ก็ที่ผมบอกว่าเช้ามาเวลาผมมาเนี่ยเช้าวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็มีคนไปนั่งคุยกันที่ว่าบ้านผมเป็นสภากาแฟ
ครับ
บ้านผมเนี่ยคนไปนั่งคุยกินกินข้าวกัน
ครับ
แต่ตอนนั้นแต่ว่าช่วงบ่ายก็ให้เวลาผมว่างผมจะได้ไปอยู่ในสนามฟุตบอลอยู่สิ่งที่ผมชอบเดี๋ยวนี้ทำฟุตบอลแล้วมีความสุข
ครับ
ทำฟุตบอลแล้วมีความสุข ได้ไป ดูสนามฟุตบอลได้ไปดูนักเตะ เวลาสามชั่วโมงแต่วันที่เขาซ้อมกันเนี่ยหมดไปไม่รู้ตัวเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้สามชั่วโมงที่อยู่ในสนามฟุตบอลเนี่ยเวลาเขาบอกหกโมงแล้วรู้ทำไมมันเร็วอย่างนี้ว่าเลิกอีกแล้ว
ครับ
ทำไมหยุดซ้อมอีกแล้วหกโมงแล้วโอ้ทำไมมันเร็วอย่างนี้
น่าจะทำให้สุขภาพดีขึ้น
สุขภาพจิตดีขึ้น
ดีขึ้น
แต่ว่าเหนื่อยมากขึ้นแต่ว่าคนเราถ้าได้ทำในสิ่งที่ชอบก็ถือว่าสุดยอดแล้วอะไรก็ได้ที่มันชอบ
ครับ
ทำในสิ่งที่ชอบแหละสิ่งที่มีความสุขก็ถือว่าโอเคแล้ว
ครับ
ครับ
โอเค
โอเคเนาะโอเคสวัสดีครับ